สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame นะครับผม ตอนนี้นั้นเราก็ลืมไปแล้วนะว่าตอนนี้เรา เอ่อทางมันไปทางไหนบ้าง แล้ววันนี้นะเรามีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะครับ ได้แก่คุณ
มิสเตอร์วันเองจ้า
มิสเตอร์วันนะครับ ไม่ต้องไป search ใน Google นะครับ ถ้าคุณไป search ใน Google คุณก็เจอกับโซ
จะเจอแต่ในวันพีซนะครับ
ถูกห้องครับ คุณก็จะเจอโซโลที่สู้กับมิสเตอร์วันนะฮะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ่อฐานมาเฟียมันไปทางไหน
ครับผม
นั่นมันอะไรเนี่ย ฟืดฟืดฟืดที่ทำรถปะวะอะที่ขายรถ ทุกเอ้า ที่นี่มัน
ไม่เกินห้าพันได้เข้าตัง
ได้เข้าซังเตแน่นอน
ไม่เกินห้าพันได้เข้าตังเตครั้งแรกครั้งแรกแน่นอน
ครับทุกคน
หรือไม่จะโดนแต่ part สองเลย ขับวนไปวนมา
เออ เพราะว่าตำรวจตามง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปปล้นหรอก
ถ้าเป็นแมสซิตี้ยังพอคุ้นทางอยู่นะ แต่อันนี้แบบ โอ้โห ไม่รู้เลย
เอาใช่ไม่รู้เลยจริงๆนะผมว่าไม่ได้เล่นนานมาก เออ ก็ต้องขออภัยในความโง่ล่วงหน้าด้วยใช่ไหมทุกคน <laughs> ต้องขออภัยในความโง่ล่วงหน้าด้วย
ครับผม
ซึ่งเราไม่รู้กันจริงๆ ถ้าเรารู้เราคงเออไปปล้นพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ในตอนนี้นะฮะ แต่เราจะไม่ปล้นพิพิธภัณฑ์นะ เราจะรอกว่าจะแบงค์แบงค์เปิดนะ แล้วก็ให้คนไปปล้นนะคะทุกคนสวัสดี แบงค์เปิดหรือยัง ฟืดฟืดฟืดฟื
แบงค์เปิดหรือยัง
ด ยัง เนี่ยมันจะมีพวกขีดขีดบอกนะครับ ว่ามันเป็นที่ไหนบ้าง แต่ผมก็ดูไม่ออกสักทีนะครับทุกคน ว่ามันคืออะไรบ้าง รู้แต่ว่ามันคือ
อันนี้แบงค์แน่นอนเลย Control Tower ศูนย์ควบคุมใหญ่ อันนี้ลานเพชร
เปิดปะวะ
อันเพชรเปิดปะ
ไม่เปิดอ่ะ
ปิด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 
มันไม่เปิด เราเราจะทำยังไงดี เราหาป้อมปืนไม่เจอทุกคน ความจริงเนี่ย ปกติถ้าผมไม่รู้นะ ผมจะ search หา Google ซึ่งผมอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้ เอ้ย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 ปกติมันจะมีที่สองที่ใช่ไหมที่มันสามารถเข้าไปเอาปืนได้ ที่แรกมันก็จะเป็นแบบเล็กกับที่สองจะเป็นแบบใหญ่ ทุกคนครับ ผมเน็ตหลุด โอ้ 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 my god โอ้ แค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคน บาย